ทุกคนคะขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะ คือเรากลับมาถึงบ้านตอนเที่ยงคืนเนาะ ก็ทุกคนเขาก็หลับกันหมดแล้วนะคะ ที่บ้าน เราอ่ะก็ไปเช็ดหน้าเช็ดอะไรออกหมดแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้อาบน้ำนะคะ แต่ตอนนี้หิวมากๆขอไปกินอะไรก่อนเนาะ แล้วก็ตามมาดูนะคะว่าก่อนนอนอ่ะเราใช้บำรุงตัวไหนบ้าง ทุกคนคะ ตอนนี้กัสก็อาบน้ำสระผมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สิ่งแรกที่หลังจากกัสอาบน้ำเสร็จนะคะ กัสก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นเซนติโอค่ะ ก็คือจะใช้ตัวนี้ในการบำรุงก่อน คือในขณะที่ผิวเราอ่ะมันหมาดๆใช่ปะก็แบบรีบๆแบบทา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 เลยอย่างเงี้ย หลังจากนั้นนะคะ กัสก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ก็เป็นของ L'Oreal นะคะ Revital Lip นะคะ ที่แบบมีขนาดเล็กลงมานะคะ ซึ่งซื้อได้ในเซเว่นนะคะ ราคาประมาณ 49 บาท 49 บาทค่ะ ก็จะใช้แล้วก็แท็บๆไปตามหน้านะคะ ให้มันซึมเข้าผิวอย่างนี้นะ ทุกคนไม่ต้องตกใจเสียงที่มันแบบแทรกเข้ามานะคะ เพราะว่าบ้านเราอ่ะ บ้านกัสอ่ะ มันอยู่แบบถนนใหญ่อ่ะ แบบรถมันวิ่งทั้งคืนอ่ะ หลังจากที่ลง essence ลงไปนะคะ กัสก็จะตามไปด้วยตัวนี้ค่ะ เป็นของโลจูคิสนะคะ ตัวนี้ก็ใช้มานานแล้วหมดไปหลายซองแล้วนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของรูขุมขนนะคะ ซึ่งสำหรับกัสนะมันเห็นผลนะ กับกัสกับตัวกัสเองเลยแหละ คือมันเห็นผลก็แล้วก็รูขุมขนกัสนะมันเล็กลงจากแต่ก่อน ก็เลยเทใจให้ตัวนี้ใช้ไปหลายซองแล้ว นี่ ตัวเนื้อครีมก็เหลวนะคะ แล้วก็ซึมง่ายมากๆเลยแล้วก็กัสก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นการนิเย่ซองแดงนะคะ ในการใช้ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ จริงๆอ่ะกัสเคยเอาครีมซองการนิเย่อ่ะมาทาข้อศอกนะ แล้วก็ข้อศอกอ่ะรู้สึกว่ามันจะนุ่มแล้วมันก็ใสกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ขาวขึ้นด้วย จริงๆมันก็ไม่ใช่แบบเอาไปทาข้อศอกหรอก แต่แบบอยากลองดูว่าถ้ามันทาหน้าแล้วหน้ามันนุ่มขึ้นได้ ทำไมข้อศอกมันจะทาไม่ได้วะ ก็เลยแบบลองดูก็ มันก็ขาวขึ้นนะ ใสขึ้น แล้วข้อศอกเรามันก็ไม่ด้านนะ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะ เป็นคนที่ข้อศอกดำแล้วก็ด้านนะ เพราะว่าเป็นคนอ่ะ ชอบนอนแบบเท้าแขนอ่ะ ชอบนอนแบบเท้าแขนแบบนี้อ่ะทุกคน แล้วก็ก่อนนอนนะคะ กัสก็จะบำรุงผิวกายด้วยครีมเภสัชนะคะ เป็นครีมตัวนี้ เป็นขวดสีชมพูนะคะ ทาไปเลย จริงๆอ่ะกัสอ่ะมีครีมบำรุงผิวตัวอยู่ เป็นครีมเภสัชแล้วก็ครีมซิต้านะคะ เป็นตัวนี้ ตัวขวดสีชมพูขวดนี้นะคะ กัสก็จะใช้ในตอนกลางคืนเนาะ เวลาตอนกลางคืนก็จะทาก่อนนอนนะคะ ส่วนตัวเภสัชตัวนี้ สีฟ้า ก็จะใช้ตอนกลางวันนะคะ ในวันที่ไม่ได้ออกไปไหนมาก ไม่ได้แบบออกไปตากแดดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้เป็นตัวสีฟ้า แต่ถ้าวันไหนที่ต้องออกไปตากแดด ต้องออกไปกลางแจ้งก็จะใช้เป็นตัวซิต้าตัวนี้ เป็นตัวซิต้าตัวนี้นะคะทานะคะค่ะในการทาออกไปข้างนอก แล้วก็กัสจะมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะคะ ในการที่แบบบำรุงผิวขึ้นมาอีกนะ ด้วยความที่แบบเราไม่ใช่คนขาวมาตั้งแต่กำเนิดเลยใช่ปะเราเป็นคนดำมาตั้งแต่กำเนิดเราก็เลยแบบมีผลิตภัณฑ์ที่แบบบำรุงผิวของเรานั่นก็คือเป็นตัวนี้ค่ะ เนี่ยกัสรู้สึกว่าผิวอ่ะมันนุ่มมันใสแล้วก็สิวอ่ะมันไม่ขึ้นปกติอ่ะจะเป็นคนที่แบบสิวจะขึ้นตรงนี้เยอะมากๆแต่พอกินตัวนี้เข้าไปแบบสิวมันไม่ค่อยขึ้นนะไม่ถึงกับว่าหายไปเลยเพียงแค่มันไม่ขึ้นเหมือนแต่ก่อนอ่ะแล้วก็สิวที่เป็นตรงคางอะค่ะคือมันจะไม่ค่อยมีปกติอะสิวที่คางจะขึ้นเยอะเยอะจนแบบโอ้โหแบบตกใจไปเลยแต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นแล้วถามว่ากินมานานไหมกินเยอะแค่ไหนทุกคนดู อันนี้เป็นตู้เก็บของ ให้ดูว่าเนี่ยเยอะขนาดเนี้ยคือซื้อมาเยอะมากๆไปลองซื้อมาทานดูนะคะ แต่ว่าต้องซื้อที่แบบมันยังไงอะที่แบบร้านที่แบบเชื่อถือได้ด้วยนะร้านที่แบบเขานำเข้าหรือว่าเขารับพีอะก็สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกว่าทุกๆอย่างอะผลิตภัณฑ์ทุกๆอย่างอะถ้ามันจะได้ผลจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเราด้วยนะคะ ก็คือบางคนอาจจะแบบเห็นผลช้าเห็นผลเร็ว แต่วันบอกว่าก่อนนอนอะกัสใช้อะไรบ้าง แต่ก่อนผิวหน้ากัสมันไม่ดีเลยนะ ผิวหน้ากัสคือมันย่ำแย่สภาพย่ำแย่มากนี่คือแบบบำรุงขึ้นมาให้มันดีได้ขนาดนี้แล้ว แต่ว่าก็จะพยายามบำรุงมันต่อไปเรื่อยๆนะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยกันแชร์ให้กันด้วยนะคะ อาจจะเป็นคลิปที่แบบบ้าๆบอๆตามภาษานะคะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปนอนแล้วนะคะ บ๊ายบาย